ครับเราก็จะมาลองเครื่องคูโบต้า 4 สูบครับผมตัวนี้เป็นรหัส V1512 ครับโอ้สภาพสวยๆนางฟ้านะครับ ไอ้รุ่นนี้นะครับมันจะเป็นรุ่น Direct Injection โอ้โหเป็นรุ่นที่ อึด ไม่มีร้อนเป็นรุ่นที่แบบว่าไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับรุ่นนี้ก็เหมือน Isuzu TFR นะครับที่เราใช้กันเยอะๆเนี่ย ประหยัดน้ำมัน ทางร้านเราจะส่งลูกค้าเนี่ยผมเช็คให้เรียบร้อยนะครับเทอร์โบแน่นๆนะครับไม่มีโยกไม่มีหลวมเครื่องดี เวลาขนาดเราลองเครื่องเราต้องลองน้ำให้ทุกตัวนะครับไม่ต้องห่วงปั๊มน้ำแน่นๆเราเช็คให้ เครื่องเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีเปิด รุ่นนี้มีไดตะกร้อด้วย มีมอเตอร์ดับเครื่องได้นี่มีมอเตอร์ไว้ดับต่อไฟดับเครื่อง น้ำมันเชื้อเพลิงก็ปล่อยไหลลงนี้นะครับเครื่องดีเราจะเร่งได้หมดนะครับ ใส่ท่อกันเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเทอร์โบ เอาฟังเสียงไป ไอ้เหี้ยโอ้โห ดูน้ำมันเครื่องวิ่งเลย โอ้วิ่งไวครับน้ำมันเครื่องวิ่งไวครับวิ่งไวเลย แจ๋วเลยครับ เสียงโอ้โหควันเวินดูคันนี้ถ้อยเสียควันเวินไม่มีนะครับ เครื่องตัวนี้เปอร์เซ็นต์มากๆครับดูคุณภาพเกรดเอ เดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้โห เสียงนี้หวานเจี๊ยบเลยขอท่อหายใจ ให้คุณลูกค้าดูด้วย โอ้โหลมดันยังไม่มีเลยครับนี่ ลมดันยังไม่มีเลยครับนี่ เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเร่งอีกทีนึง โอ้โห ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ใช้ยาวๆไป โอเคอันนี้ดับ ต่อมอเตอร์ดับได้เลยครับ โอ้โหมีเช็คกำมนาให้ครับมา โอเคแจ๋วครับ